ป่นปลาทูพี่น้องจ๋าป่นปลาทู เห็นบ่จ้า พี่น้องป่นปลาทูพี่น้องจ๋า คอยละป่นไว้ แต่แสบแห้ง เห็นบ่สีสันจี๊ดจ๊าดแต่แสบบ่พี่น้อง นางงาม want try ไหมว่านางงาม มาดาม พี่น้อง เวียม you want to try ไหมเวียม
No.
อีนางงามบ่กินพี่น้อง เผ็ด โอ้แซ่บ กินจะกินคนเดียว แซ่บขนาด สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจ้าพี่น้องจ๋า กับเบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อลูกอีสานสุรินทร์ไม่กินสุราจะกินสุราหรือไม่กินสุราก็มาสุรินทร์ได้พี่น้องจ๋าแต่วันนี้เราจะมากินพี่น้องจ๋า นี่ก็คือ ทาดาอหย่างก็ ส้มผักเสี้ยน อุ๊ย พี่น้องนี่ส้มผักเสี้ยนนะจ๊ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว ก่อนที่เราจะแกะส้มผักเสี้ยนเราก็จะมา ตัก ป่นปลาทูพี่น้องจ๋าป่นปลาทู เห็นบ่จ้า พี่น้องป่นปลาทูพี่น้องจ๋า คอยละป่นไว้ แต่แสบแห้ง เห็นบ่สีสันจี๊ดจ๊าดแต่แสบบ่พี่น้อง แสบหลาย มาเด้อพี่น้องแล้วก็ นี่ มีพริกด้วยนะ จะมากินให้เบิ่งจักคำสองคำ นางงาม want try ไหมว่านางงาม มาดาม พี่น้อง สามมือพอดีนางงามกลับมากะ เก็บมากะฉันจะลองกินดูแบบว่าให้คั่นให้หยังแล้วผัด ฉันขอเอาไว้ก่อนนะฉันยังอย่าเพิ่งที่ฉันกินเลยว่าสั่นพี่น้องจ๋ามันกินได้หลายมือบ่นี่ บ่ได้หูบอกในเด้อจ๋าเด้อมาพี่น้องมาฝ่าวมาฝ่าวกินเผาแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้กินหลายมือเก็บไว้หลายมือได้บ่ฮึ พอได้รู้บอกนั่นเด้อจ้าว่าเก็บไว้ได้หลายมือบ่พี่น้องเดี๋ยวขอซิมึง มันมีพริกมีอะไรด้วยเห็นไหม นี่จ้ะเห็นบ่จ้ะ ตอนพริก ซิมันก็นะ ออกเปรี้ยวๆอ่ะ มันก็คือพวกเสียนบ้านเฮาเนาะ แม่นบ่ มาเด้อพี่น้อง ดูจ้ะ ขออนุญาตกินมือได้มั้ยนี่ ขอเป็นลูกอีสานจักมือเนี่ย ล้างมือแล้วสะอาดแล้วจ้า เป็นจั่งใดพวกหมู่เจ้าสบายดีบ่จ้าข่อยกะ 2-3 มื้อมาก็บ่ค่อยสบายดีท้องเสีย หมอบอกว่า เป็นไข้หวัดลงท้องว่าซั่น ย่านแห้งที่ว่าได้ไปตรวจ ได้ไปซื้อชุด ATK มาตรวจนะพี่น้องเนาะ ตรวจรอผลครึ่งชั่วโมงมันก็บ่ขึ้น2ขีดจักเทื่อ รุ่นนี้มันขึ้น2ขีด <laughs> แล้วเหอะ แซ่บพี่น้อง เตรียมตัวไว้ได้จากผู้ใดอยู่อัน เบลเยียมเขาจะมีงานไทย เขาจะมี กิจกรรมหลายๆอย่างหน้าร้อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมานี่พี่น้อง ป่นปลาทู แซ่บหลาย มาว้ายสมๆ ให้พี่น้องได้กินนำ แตง บักพริก เข้าติดมือ เอ้า บ่ได้กินโดนหลายปีแล้วโอ้บักพริกเผ็ด มันก็โอเคอยู่เด้พี่น้อง จะเบิ่งจ้ะ อันนี้ข่อย แซ่บ กินมะเขือเทศดับความเผ็ดก่อน ยังเหลือที่สิได้ไปเก็บอีกก็คือเป็น กระเทียมป่า กระเทียมป่าน่าจะ ต้นเดือนเมษาเพราะว่ามันจะได้ออกดอกพี่น้อง ขันไปเร็วกว่านั้นมันก็บ่ทันมีดอก เพราะว่าติดต่อเพิ่นไปแล้วคนสิพาไปเก็บกระเทียมป่าเนี่ย กินแล้วมีประโยชน์นะแล้วก็ มันเขาขายอยู่ในร้านก็แพงๆเขาขายอยู่ในร้านกระป๋องน้อยๆขอไป กระป๋องน้อยๆสิพี่น้องกระป๋องละ3เหรียญ99 4 46 150 บาท กินกับอันนี้ก็แซ่บ พอดีนางงามเนี่ย มากล้ามาซีมฝีมือเจ้าของเลย สูตรเพิ่นบอกขอบคุณคุณเจแจ็คจากปารีสแห้งๆบอกสูตรมาว่า ให้เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่แต่ว่า มีสูตรบางคนเพิ่นก็แบบว่า ให้แช่น้ำไว้ก่อนเนาะให้แช่น้ำเกลือไว้ก่อนคืนหนึ่งซี้น่ะมันจะได้ยุบๆแล้วก็บิด แต่ว่าพอดีว่านางงามมือใหญ่ นางงามมือใหญ่ก็นางงามบิดไปเลยจ้ะ นางงามบิด มันอาจจะบ่ถูกสูตรเนาะสูตรไผสูตรมันข้อยก็เพิ่งเฮ็ดครั้งแรก ไผมีอิหยังติติงก็เขียนมาบอกโลดพี่น้อง ข้อยบ่เคยว่าอย่าเขียนแต่มาด่าเท่านั้นล่ะ เพราะว่า ติเพื่อก่อบ่แม่นว่าติเพื่อที่จะเอาความสะใจสิเนาะพี่น้องจ๋า มันก็ได้อยู่นะ และมันไม่เปรี้ยวมากพี่น้องจ๋า มันผสมหลาย มันแซ่บ ได้อยู่นะ แซ่บนัว ตรงที่เราไปเก็บน่ะมันเป็นอย่างก่อน มันเป็น ทะเล แล้วมันเป็นเขตที่แบบว่า private มันเป็นอยู่หลังสวนมันเป็นหลังที่เขาตีกอล์ฟ <coughs> เป็นป่าหลังที่เขาตีกอล์ฟหรือมันบ่มีคนย่าง มันเป็นทางลัดทางลับ ทุกปีก็บ่เคยไปผ่านแถวนั้น ก็บ่รู้ว่ามันมีก็เลยเก็บแต่แถวบ้านเนี่ย ตอนนี้แถวบ้านก็เริ่มขึ้นเห็น เพื่อนๆหลายๆคนก็ ไลฟ์สดบอกว่า มาเก็บนะเก็บนะ ผักเสี้ยนฝรั่งว่าซั่น ของเพิ่นก็ขึ้นหลายอยู่แต่ของข่อยที่ข่อยไปเก็บมันขึ้นเป็นแพเลยเนาะ หลายๆโอ้ยเผ็ดอ่ะ กินอาหารคือฮอดเมืองไทยพี่น้อง อาหารไทยอร่อยที่สุดในโลก กัดบักพริกก่อน กัดบักพริกเลยเผ็ด โอ้ยเผ็ด สิล่ะกินจั่งซี้ล่ะสิได้หายคิดฮอดบ้านเฮา ยำบักพริกเนาะยำลูกโดดมันก็ต้องเผ็ดเป็นธรรมดาแม่นบ่ ผมมื้อเจ้าลองไปหาเก็บกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ล้างสองน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้คืนหนึ่งแช่น้ำ เกลือเนาะ ล้างด้วยน้ำนั่น แถวที่ข่อยเก็บน่ะ มันไม่ใช่แถวเคมเปญแถวนี้ด้วยพี่น้อง แถวนั้นตำรวจอาจจะบ่จับ แต่ว่าแถวบ้านข่อยเนี่ย ไปเก็บต้องแอบๆเฮ็ดคลิปต้องไปแอบๆเก็บ เพราะว่า รู้สึกได้ยินว่าเพิ่นเคยมีตำรวจจับ ปรับประมาณ50เหรียญนี่ล่ะ50เหรียญก็2,000ก็หลายอยู่เด้ เฮ็ดงานครึ่งมื้อ แซ่บ สิ10นาทีแล้วพี่น้อง มากินคำสุดท้ายจะไปเด้อ กดไลค์กดติดตามคันมัก คันบ่มักก็กดบ่ไลค์ อยากให้พาไปเก็บหยังก็เขียนบอกเนี่ย บ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปหยังซุมื้อเนี่ย โอ้ยน้ำมูกก็ไหลบาดนี้ ขอคำสุดท้ายสิไปเลยเด้อจ้ะคำใหญ่ๆเลย แซ่บ ไปเลยจ้ะพี่น้องไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย ป่นปลาทูฝีมือเจ้าของนี่เฮ็ดแซ่บอยู่เด้ เผ็ด